นึกออกไหม
มันจะมีทางเลี้ยวซ้ายอยู่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีคนเนี่ยให้มันดมเหรอ ดมแล้วเอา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 มาจุ่มจมูกมาเลยเยี่ยมมา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เมื่อกี้โดนรถไฟชนเหรอ
อะไรถึงหายแล้ว
ไม่รู้เขาบอกว่าโดนรถไฟชนก็ไม่รู้
แต่ไม่มีที่กั้นเลยนะแถวชุมชน
ไม่มันจะร้อน
มันจะร้อนนะเด็จับจับไว้เฉยๆกระตามด้วยเนี่ยมันร้อนเลย ปืนมันโดน
รถมาแล้วเดี๋ยวรถมาแล้ว เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมาอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย อยู่เฉยรถมาแล้ว